สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับครูนุจรีศรีเทพในรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กๆทราบกันไปแล้วใช่ไหมคะว่า โครงงานวิทยาศาสตร์คืออะไร แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า โครงงานวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ขั้นตอนสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือ ขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้กันแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น หก ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การคิดเลือกหัวเรื่องที่สนใจ ขั้นตอนที่ สอง การศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนที่ สาม การเขียนเค้าโครงของโครงงาน ขั้นตอนที่ สี่ การปฏิบัติโครงงาน ขั้นตอนที่ ห้า การเขียนรายงาน และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การแสดงผลงานค่ะ แต่ละขั้นตอนคืออะไร เราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การคิดเลือกหัวเรื่องที่สนใจค่ะ อาจเกิดจากปัญหาคำถามความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการที่เราอ่านหนังสือสื่อบทความต่างๆนะคะ หรือเป็นการถามผู้รู้ก็ได้ค่ะ หรืออาจเกิดจากการที่เราไปศึกษาดูงานนอกสถานที่นะคะ แล้วทำให้เราเกิดข้อสงสัย แล้วนำมาทำเป็นโครงงานได้ค่ะ ตัวอย่างหัวข้อโครงงานนะคะ เราอาจจะสังเกตเห็นว่าพืชเหล่านี้มีมากในท้องถิ่นนะคะ เช่นผักตบชวา ธูปฤาษี ป่าสอนนารายณ์ ไมยราบ ต้นสับปะรด และกาบกล้วยค่ะ เราจึงสนใจที่จะศึกษาพืชเหล่านี้นะคะ แล้วพบว่าพืชเหล่านี้มีลักษณะเป็นเส้นใยเป็นจำนวนมากนะคะ จึงคิดที่จะนำมาทำเป็นกระดาษสาค่ะ เราอาจจะตั้งหัวข้อโครงงานว่าการทำกระดาษสาจากพืชในท้องถิ่นก็ได้ค่ะ จากภาพที่เด็กๆสังเกตเห็นนะคะ เป็นภาพขยะที่มีมากเกินไปในสิ่งแวดล้อมค่ะ และเกิดจากการทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเกิดความเสื่อมโทรมนะคะ เราอาจหาแนวทางในการแก้ปัญหานี้โดยนำขยะมาประดิษฐ์เป็นเครื่องใช้สอยต่างๆก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ สอง การศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้อง อาจศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องที่จะทำจากเอกสารแหล่งข้อมูลต่างๆ รวมถึงการขอคำปรึกษาจากผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาที่เกี่ยวข้องกับโครงงานของเราก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม การเขียนเค้าโครงของโครงงาน เป็นการเขียนวางแผนก่อนที่จะเริ่มทำโครงงานนะคะ เพื่อขอเสนอทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยหัวข้อต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชื่อโครงงาน สอง ชื่อผู้จะทำโครงงาน สาม ชื่อครูที่ปรึกษาโครงงาน สี่ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ห้า วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน หก สมมติฐานของการศึกษา เจ็ด ขอบเขตของการทำโครงงาน แปด วิธีดำเนินการ เก้า ผลที่คาดว่าจะได้รับ สิบ แผนการกำหนดเวลาปฏิบัติงาน และ สิบเอ็ด เอกสารอ้างอิงค่ะ ขั้นตอนที่สี่ การปฏิบัติโครงงาน ขั้นตอนนี้เป็นการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ในเค้าโครงของโครงงานค่ะ มีการจดบันทึกข้อมูลต่างๆให้ละเอียด และต้องจัดทำอย่างเป็นระบบ เพื่อที่จะได้ใช้ข้อมูลในการเขียนรายงานต่อไปค่ะ ซึ่งในการจดบันทึกนักเรียนต้องจดด้วยความซื่อสัตย์และตรงไปตรงมานะคะ ขั้นตอนที่ห้า การเขียนรายงาน นิยมเขียนเป็นห้าบทนะคะ ซึ่งประกอบด้วย บทที่หนึ่ง บทนำ เป็นการเขียนเพื่อแสดงถึงที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์และขอบเขตของการศึกษา บทที่สอง เอกสารที่เกี่ยวข้อง เป็นการนำเสนอแนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ศึกษา บทที่สาม วิธีดำเนินการ แสดงถึงรูปแบบการออกแบบในการทำโครงงาน อาจเริ่มตั้งแต่วางแผนลงมือปฏิบัติ และสรุปผลค่ะ บทที่สี่ ผลการดำเนินงาน เป็นการแสดงผลการทดลอง หรือการดำเนินงานต่างๆ ว่าได้ผลอย่างไร บทที่ห้า สรุปผล อภิปรายผล และข้อเสนอแนะ เป็นการสรุปผลที่ได้จากการทำโครงงาน รวมถึงข้อเสนอแนะต่างๆ ค่ะ ขั้นตอนที่หก การแสดงผลงาน เป็นการนำเสนอผลงาน สามารถจัดได้หลายรูปแบบ เช่น การจัดนิทรรศการ หรือทำเป็นสิ่งพิมพ์ การสอนแบบเพื่อนสอนเพื่อน ตามความเหมาะสมของโครงงานค่ะ ซึ่งการนำเสนอโครงงานจะเป็นการฝึกให้นักเรียนกล้าแสดงออก และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจและนำไปปฏิบัติโครงงานของตนเองได้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ